โรงพยาบาลธนบุรี จับมือภาครัฐให้บริการฉีดไฟเซอร์เข็ม 3 ฟรี โรงพยาบาลธนบุรี จับมือกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กรุงเทพมหานครเขตบางกอกน้อย การยางแห่งประเทศไทย และมูลนิธิหม่อมราชวงศ์เสนีย์ ปราโมชให้บริการฉีดวัคซีนไฟเซอร์เข็ม 3 โดยไม่มีค่าใช้จ่ายแก่ประชาชน ในวันจันทร์ถึงวันเสาร์เวลา 13-16 นาฬิกาจำนวนวันละ 300 โดส จนถึงวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2565 โดยกว่า 2 ปีค่ะที่โรงพยาบาลธนบุรี ได้เดินหน้าให้บริการประชาชนจากสถานการณ์โรคระบาด COVID - 19 มาอย่างต่อเนื่อง ทั้งการตรวจหาเชื้อ การรับรักษาผู้ป่วย ไปจนถึงช่วยภาครัฐกระจายฉีดวัคซีน เพื่อความปลอดภัยให้กับประชาชน เพื่อรณรงค์ให้พี่น้องคนไทยลดอัตราการเสียชีวิต และการฉีดวัคซีนครบทุกคนจะช่วยให้เกิดภูมิคุ้มกันหมู่ ไม่ว่าจะสายพันธุ์ใดก็สามารถป้องกันได้
วัตถุประสงค์เนี่ยในการจัดงานเนี่ยก็เป็นเรื่องของกลุ่มโรงพยาบาลธนบุรีที่เราเรียกว่า THE ซึ่งอยากจะให้โรงพยาบาลในกลุ่มเนี่ย นะครับได้แสดงความรับผิดชอบ ต่อชุมชน ซึ่งโรงพยาบาลนั้นๆตั้งอยู่ เพื่อให้ชุมชนนั้นๆเนี่ยมีภูมิคุ้มกันที่จะต่อต้าน โรค COVID - 19 โดยการฉีดวัคซีน วันนี้ ที่การยางแห่งประเทศไทยเนี่ยก็เป็นโอกาส ซึ่งโรงพยาบาลธนบุรีหนึ่งเนี่ยมาดูแลชุมชนในแถบบางกอกน้อยและบางพลัด เพื่อที่จะได้ให้คนในชุมชนนั้นเนี่ยได้มีภูมิคุ้มกันที่ถูกกระตุ้นโดยวัคซีนเนี่ยเพื่อที่จะต่อต้าน นะครับโรค COVID - 19 ไม่ให้ย่างกายเข้ามาสู่ตัวเอง สู่ครอบครัว เราถือว่านี่เป็นหน้าที่ของโรงพยาบาลไม่ได้เป็นกิจกรรมการกุศลอะไรเลย เราเป็นหน้าที่ของโรงพยาบาลที่เราอยู่ในชุมชน ซึ่งเรามีหน้าที่ที่จะดูแลคนในชุมชน ซึ่งเราตั้งอยู่ครับ ตอนนี้เนี่ย เราก็มีโครงการอยู่อีกอันหนึ่งก็คือ โครงการที่เราจะไปฉีดวัคซีนให้ผู้สูงอายุ ซึ่งป่วยติดเตียงอยู่ในบางครั้งเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะพาไปที่หน่วยฉีดวัคซีนแต่ละครั้งเนี่ยก็อาจได้รับความทุรักทุเล เราก็ตั้งหน่วยเป็นรถ ambulance ขึ้นมาเราเป็นรถ ambulance ซึ่งเป็น mobile ICU เป็นรถ Mercedes-Benz นะครับในการที่จะทำเป็น center เพื่อที่จะเมื่อคนไข้ร้องขอมาไม่ได้จริงๆก็ติดต่อมาที่โรงพยาบาลธนบุรี1ของเราเราก็จะจัดพยาบาลเนี่ยไปช่วยฉีดให้ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเพราะว่าคนที่สูงอายุติดเตียงเนี่ยเวลาป่วยเป็นโควิดเนี่ยก็จะมีโอกาสที่จะมีโรคแทรกซ้อนโดยเฉพาะโรคปอดบวมแล้วก็เป็นอันตรายถึงชีวิตแต่คนกลุ่มนี้กลับได้มีโอกาสที่จะไปรับวัคซีนเนี่ยยากเนื่องจากการเคลื่อนที่เนี่ยไม่สะดวก ในโรงพยาบาลธนบุรีเราจึงมีโปรเจกต์ตัวนี้ขึ้นมาโครงการตัวนี้ก็คือไปฉีดวัคซีนให้ผู้ป่วยติดเตียงที่บ้าน เราเชื่อว่าแม้เราอาจจะฉีดได้สัก100 คนแต่ผมว่า100 คนในสำหรับคนที่เสี่ยงมากๆเนี่ยอาจจะช่วยชีวิตคนในชุมชนได้มากมายครับผมว่าวันหนึ่งเนี่ยในช่วงซึ่งเรารู้สึกว่ามันหมดหวัง นะครับ ช่วงที่สำคัญที่สุดคือเรามีเพื่อน นะครับซึ่งคอยที่จะมาช่วยเหลือเราหรือเปล่า เพราะเราอยากจะให้พวกเราเนี่ยหันไปมองคนข้างเคียง นะครับดูว่าเราจะสามารถที่จะมีแรงหรือมีกำลังเงินหรืออะไรบางอย่างที่ช่วยเหลือคนข้างเคียงการช่วยเหลือคนข้างเคียงเนี่ยมันไม่ได้เป็นการช่วยเหลือให้เขาลุกขึ้นได้อย่างเดียวมันเป็นการให้กำลังใจให้คนข้างเคียงเนี่ยพร้อมสู้ต่อไปได้COVID - 19 คงอยู่กับเราอีกผมเชื่อว่าก็คงไม่เกินปีนี้หรือไม่ต้องถึงสิ้นปีเรื่องนี้ก็จะหมดไป แต่สายสัมพันธ์ของพวกเราในระหว่างที่เราผ่านต่อสู้กับโควิดกันอยู่นั้นเนี่ยคนรอบข้างของเรานั้นเนี่ยได้ร่วมมือกันช่วยเราให้ผ่านโควิดตัวนี้ไปได้หรือเปล่า ถ้าพวกเราเนี่ยยอมที่จะช่วยเหลือคนรอบข้างไม่ว่าอะไรก็ตามหรือแค่ให้กำลังใจนิดหน่อยให้คนรอบข้างเนี่ยพร้อมที่จะกัดฟันฮึดสู้ต่อไปได้เนี่ยผมว่าเรื่องเล็กๆน้อยๆอย่างนี้เนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่เป็นกำลังใจที่ทำให้คนในสังคมสามารถที่จะต่อสู้กับ COVID - 19 ต่อไปนะครับ